สวัสดีค่ะทุกคนปูก็พาความหอมฉ่ำๆนะคะ น้ำหอมทั้ง 6 กลิ่นที่เมื่อเวลาใช้ทั้ง 6 กลิ่นเนี่ยมักจะมีคนมาทักอยู่เสมอๆเลยค่ะจะมีคนมาทักว่าใช้น้ำหอมของอะไรนะคะ มีความหอมมากๆเลยหอมละมุนชอบกลิ่นนี้มากๆเลย แล้วก็จะมีคนแบบชอบมาทายในโน้ตของน้ำหอมด้วยนะคะ ว่ากลิ่นนี้เป็นวานิลาไหมมีวานิลาไหมนะคะแล้วก็มีที่เป็นจัสมินหรือว่ามะลิไหมอะไรนะคะ ก็จะมีคนทักอยู่ตลอดเลยแล้วเขาก็จะบอกว่าชอบกลิ่นนี้มากๆเลยเนี่ยเขาก็ชอบกลิ่นที่เป็นมีแบบในโน้ตมีความที่เป็นมะลิด้วยเลยนะคะ มีความหอมละมุนแล้วก็เป็นความหอมที่ทั้ง 6 กลิ่นเนี่ยที่ปูจะนำมาเล่าเนี่ยนะคะ ไม่ทำร้ายคนรอบข้างด้วย แล้วก็มีความหอมละมุน แล้วก็หอมฉ่ำๆแล้วก็มักจะถูกคนที่ได้กลิ่นเนี่ยทักอยู่เสมอๆนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ปูก็จะมาเล่าทั้ง 6 กลิ่นค่ะเพราะปูรู้สึกว่าทั้ง 6 กลิ่นนี้อยากจะแบบว่าให้สาวกน้ำหอมนะคะ ได้พิสูจน์กันเลยค่ะว่ามันมีความหอมละมุนมากจริงๆค่ะ มาเริ่มกันทั้ง 2 กลิ่นแรกกันเลยค่ะจาก Prada Paradox นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Prada Paradox ของปี 2022 นะคะ ก็จะมีความหอมที่ละมุนนะคะ เป็นโทน Amber Floral แล้วก็ตามมาด้วยในปีถัดมาของปี 2023 เนี่ย ก็จะเป็น Prada Paradox Intense นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าฉีดทั้ง 2 กลิ่นนี้ไปนะคะ จะต้องถูกทักอย่างแน่นอน แล้วก็ดูจากปริมาณที่ปูใช้เนี่ย มีความหอมแบบใช้ฉีดทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็แบบใกล้จะหมดทั้ง 2 กลิ่นแล้ว เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ปูใช้ฉีดบ่อย แล้วก็ฉีดแบบแทบจะทุกวันเลยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าฉีด 2 กลิ่นนี้ไปของ Prada Paradox เนี่ยมีความที่จะต้องถูกทักอย่างแน่นอน เพื่อนก็คือแบบว่าน้ำหอมของอะไรอ่ะหอมมากๆเลยหอมละมุนเขาชอบกลิ่นนี้มากๆเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเวลาน้ำหอมของ Prada เขาออกมานะคะ ก็จะต้องมีความหอมละมุนฉ่ำๆแล้วก็จะต้องเป็นกลิ่นที่แบบสะกดคนรอบข้างกันไปเลยทีเดียวค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นของ Dolce & Gabbana กลิ่น Devotion นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นโทน Amber Vanilla แล้วก็มีความหอมฉ่ำละมุน แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ชอบมาทายว่าในโน้ตน้ำหอมของ Devotion เนี่ยมีความเป็นวานิลาไหม ปูก็บอกว่าใช่เลย เพราะว่าเขามีโน้ตที่เป็นวานิลา เพราะว่าปูเป็นสาวกกูมองอยู่แล้ว ปูก็จะต้องไม่พลาดกลิ่น Devotion ของ Dolce & Gabbana แน่นอน เพราะว่ามันมีความหอมวานิลาฉ่ำๆอร่อยๆ แล้วก็มีความเป็น citrus ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูจาก packaging มีความหรูหราแล้วก็สวยงามมากๆเลย ซึ่งปูใช้เนี่ยเป็นขวดที่ 2 นะคะ เพราะว่าขวดแรกเนี่ยหมดไปเกลี้ยงๆแล้วนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถ้าฉีดกลิ่น Devotion นี้ไปนะคะ จะมีความที่คนมาทักแล้วก็จะมีความหอมฉ่ำๆแล้วก็แบบหอมละมุนนะคะ แบบรอบข้างกันไปเลยทีเดียวค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 4 นะคะ ก็เป็นของ YSL ในลาย Black Opium ที่มีชื่อกลิ่นที่ว่า Overrate เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาในปี 2024 นี้เองเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมฉ่ำนะคะ ที่เป็นโทน floral fruity แล้วก็ gourmand ซึ่งเป็นอะไรที่หอมทั้งผลไม้ด้วยหอมทั้งขนมหวานด้วย แต่ว่าความเป็น floral เนี่ยไม่ได้แบบตะโกนสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือปูจะสัมผัสได้ว่ามันจะมีความเป็นผลไม้ แล้วก็มีความเป็น gourmand ที่มีความหอมอร่อยน่ากินฉ่ำๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มักจะถูกทักว่ากลิ่นเนี้ยหอมละมุนแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนได้กินผลไม้ฉ่ำๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปูก็ชอบมากๆเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้ไปแบบทุกวันจนหมดเกลี้ยงแล้ว แล้วก็คิดว่าจะต้องซื้อมาเป็นขวดที่ 2 เพราะว่าเป็นความที่มีความหอมอร่อย แล้วก็ฉ่ำๆดีมากๆเลย แล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าเวลาฉีดกลิ่นเนี้ยจะต้องมีเพื่อนมาทักกันแบบว่าบ่อยๆกันเลยทีเดียวค่ะ มาที่กลิ่นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นของ Miss Dior Parfum 2024 แล้วก็เป็นกลิ่นโทน Amber Floral ค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เวลาที่ฉีดไปเนี่ย ก็จะมีความถูกทักจากเพื่อนนะคะว่าโอ้ยกลิ่นหอมมากๆเลย เขาก็ชอบกลิ่นนี้มากๆเลย เป็นของอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาสัมผัสได้ว่ามันต้องมีมะลิอยู่แน่นอนในโน้ตอะไรเงี้ย ปูก็บอกว่าเออใช่ มันมีความเป็นมะลิอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเขาชอบกลิ่นนี้มากๆเลย แล้วก็มีความหอมฉ่ำละมุนจริงค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ฉีดไปเนี่ยหอมฟุ้งกระจายนะคะ ที่จะต้องแบบว่ามีคนมาทักอย่างแน่นอน คือแบบมีความหอมกระจาย แล้วก็มีความเป็น woody ปนๆ ให้ความรู้สึกว่าอบอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีความหอมที่หรูหราฉ่ำๆด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นของ Lancôme ในลาย Idôle Eau de Toilette นะคะ ของปี 2024 นี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นความหอมที่มีความสดชื่นสดใสนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าฉีดกลิ่นนี้ไปเนี่ย วันนั้นจะมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะ เหมือนดอกไม้กำลังบาน แล้วก็เหมือนนั่งอยู่ในสวนที่มีแบบความเป็นแดดออกอ่อนๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มีความสดชื่นนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมของกลิ่นที่เป็นกลิ่นน้ำเนี่ยก็จะเป็นของกลิ่นใบชาเขียวเบาๆค่ะ เพราะว่าปูเป็นสาวกชาเขียวอยู่แล้วปูก็เลยชอบนะคะ ที่เป็นมีความเป็นชาเขียวเบาๆ แล้วก็มีความหอมละมุน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความที่โปร่งๆสบายนะคะ แล้วก็ฉีดได้แบบว่าสเปรย์ได้เยอะๆเลย แล้วก็มีความหอมฉ่ำๆละมุนเรียกได้ว่าคือฉีดไปแล้วเนี่ยถูกทักนะคะ ว่ากลิ่นหอมแบบเหมือนหอมใบชาเบาๆ แล้วก็มีความละมุนของดอกไม้อะไรเบาๆปนๆเลยประมาณนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าคือแบบปูก็เนี่ยค่ะดูจากปริมาณนะคะ แล้วก็มีความหอมฉ่ำๆแล้วก็ปูก็ฉีดแบบใช้ได้แต่ละวันเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความหอมละมุนแล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 6 กลิ่นที่ปูได้เล่ามาเนี่ยนะคะ ปูก็เคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความหอมละมุน แล้วก็ดีงามมากๆเลยค่ะ ที่เราจะมีน้ำหอมนะคะ ดีๆนะคะ ไว้ในครอบครอง แล้วก็เป็นอะไรที่จะต้องมีคนมาทักว่าน้ำหอมของอะไรนะคะ ฉีดของอะไรเนี่ยมีความหอมประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ